ค่ะก็เรียกว่า ทีมงานทางด้านเศรษฐกิจนะคะนำโดยท่านอาจารย์นะคะดรสมคิดนะคะก็ เรียกได้ว่าฝากฝีไม้ลายมือกับการให้นโยบายนะคะกับการบริหารทางด้านเศรษฐกิจนะคะในช่วงรัฐบาลชุดก่อนนะคะมาในระดับหนึ่งแล้วเราเป็นก็เชื่อว่าทางภาคเอกชนนะคะแล้วก็ประชาชนในประเทศเองเนี่ยที่ เรียกได้ว่าประทับใจกับฝีไม้ลายมือของอาจารย์นะคะก็คิดว่าน่าจะเรียกความเชื่อมั่นนะคะกับภาคเอกชนนะคะในภาพจากนี้ไปเลยว่านโยบายทางด้านเศรษฐกิจจากนี้เนี่ยทั้งในแง่ของมาตรการระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ยาวเนี่ย จะออกมาในรูปแบบไหนนะคะแล้วถ้าเกิดเรามองลงไปในโครงสร้างนะคะของ รัฐมนตรีนะคะว่าการกระทรวงหลักทางด้านเศรษฐกิจนะคะก็เรียกได้ว่า มีความสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าเคยทำงานร่วมกับทางอาจารย์สมคิดมาก่อนนะคะทั้งสถาบันนิด้าเองหรือว่าในแง่ของภาคเอกชนที่ทางอาจารย์สมคิดเคยทำงานร่วมด้วยกันมานะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการประสานงานนะคะระหว่างนโยบายนะคะที่กำหนดโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะอาจารย์สมคิดนะคะแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงหลักๆนะคะก็คิดว่าน่าจะสอดประสานงานกันไปในลักษณะที่ไปในทิศทางเดียวกันนะคะเบนเชื่อว่าความเชื่อมั่นตรงนี้แล้วก็การคาดหวังนะคะจากภาคเอกชนเองเนี่ยต่อคณะทีมทางด้านเศรษฐกิจชุดใหม่เนี่ยก็อยู่ในระดับที่สูงนะคะคาดหวังก็คงจะอยู่ในระดับที่สูงเหมือนกันแต่เราก็เชื่อว่า ฝีไม้ลายมือนะคะก็คงน่าที่จะให้เวลานะคะแล้วก็น่าที่จะ เรียกว่าสร้างนะคะความเชื่อมั่นนะคะกับภาคเอกชนเนี่ยให้กลับขึ้นมาได้นะคะแต่ว่าประเด็นที่เราจะมองกันคาดหวังต่อกับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์นะคะกับเรื่องของการตอบรับเนี่ยเบนคิดว่าในแง่ของการตอบรับเนี่ยก็คงจะมีการตอบรับได้ในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าก็คงจะไม่ได้ออกมาในลักษณะที่ว่า bullish view นะคะเพราะว่าอย่างน้อยๆเองเนี่ยเราคงต้องลองดูในแง่ของว่าจากนี้ไปหกเดือนนะคะระยะเวลาในการทำงานหกเดือนเนี่ย จะมีอะไรที่มันออกมาเป็นรูปธรรมจับต้องได้บ้างนะคะซึ่งแน่นอนว่าเรามองว่าภาพที่เป็นนโยบายระยะกลางถึงยาวเองเนี่ย แผนการลงทุนขนาดใหญ่นะคะที่คณะรัฐบาลนะทางท่านนายกประยุทธ์เองเนี่ยได้ทำงานแล้วก็วางกรอบเอาไว้นะคะก็คือแผนการลงทุนขนาดใหญ่นะคะการลงทุนภาค การลงทุนในแง่ของทางพื้นฐานนะคะโครงสร้างพื้นฐานเองเนี่ยก็คงจะเห็นอะไรที่ชัดเจนแล้วค่ะออกมาจากนี้ไปเนี่ยคงจะเห็นเรื่องของการ ขายซองประมูลนะคะการออก ที โอ อาร์ นะคะแล้วก็รวมถึงตัวการเปิดประมูลงานต่างๆในช่วงไตรมาสที่สี่เนี่ยเราเชื่อว่าไม่สะดุดนะคะการปรับเปลี่ยนตรงนี้จะไม่สะดุดนะคะแล้วก็คงจะมีการทำทำงานตรงนี้ได้ต่อไปนะคะแต่ว่าเม็ดเงินจากต่างชาติเนี่ยเราคิดว่าคงยังจะไม่กลับด้วยประเด็นนี้นะคะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วต่างชาติคงจะต้องกลับมาดูที่พื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจนะคะนโยบายอาจจะมาแล้วแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีการส่งมอบนะคะคือไม่สามารถที่จะทำงานออกมาเป็นรูปธรรมได้เนี่ย ภาพเศรษฐกิจก็อาจจะยังอยู่ในภาวะที่ยังมีความเสี่ยงอยู่นะคะต่างชาติก็อาจจะรอนะคะแล้วก็ wait and see ค่ะก็คือรอแล้วก็ดูผลงานนะคะว่าหกเดือนจากตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรที่มันออกมาเป็นรูปธรรมเรียกความเชื่อมั่นได้หรือเปล่าภาครัฐกลับมาลงทุนนะคะในเรื่องของโครงการขนาดใหญ่ได้ไหมแล้วภาคเอกชนเนี่ยจะมีการลงทุนสอดรับไปกับนโยบายของภาครัฐได้หรือเปล่าอันนี้จะเป็นจุดที่จะเป็นการเปลี่ยนในแง่ของมุมมองต่างชาติต่อเศรษฐกิจไทยแล้วก็ต่อภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นไทยได้ค่ะ
ค่ะ ปัญหาระยะสั้นเนื่องจากตอนนี้เราเผชิญกับหลายปัจจัยลบนะคะ สิ่งแรกที่รัฐบาลใหม่ควรทำแล้วก็เห็นผลที่ชัดเจนที่จะดึงความเชื่อมั่นขึ้นมาทันทีคืออะไรคะ
ในประเด็นหรือว่ามาตรการในระยะสั้นนะคะก็จริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าในแง่ของ วัตถุประสงค์นะคะแล้วก็แนวนโยบายของคสช.เองเนี่ยก็พูดมาตั้งแต่วันแรกนะคะเรื่องของ นโยบายที่มันเป็นประชานิยมเองเนี่ย ไม่อยากที่จะไปแตะต้องตรงนั้นนะคะเพราะว่าผลงานในอดีตเองเนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าในภาวะการแบบนี้นะคะก็คิดว่าโครงการประชานิยมเล็กๆนะคะเพื่อที่จะกระตุ้นความเชื่อมั่นกระตุ้นภาคการบริโภคภายในประเทศให้กลับขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะมีความจำเป็นนะคะอย่างเช่นในในแง่ของภาพตอนนี้เองที่ที่เราเกิดในส่วนของตัววิกฤตทางด้านราชประสงค์นะคะใน ค่ำวันจันทร์ที่สิบเจ็ดเองเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะกลับมากระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศเองคือไทยเที่ยวไทยนี่แหละค่ะก็เป็นแคมเปญเดิมนะคะก็อาจจะหยิบยกตรงนี้กลับขึ้นมาเอ่อเรียกได้ว่าเรียกความเชื่อมั่นนะคะกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวในประเทศในช่วงภาวะที่ นักนักท่องเที่ยวต่างประเทศเองเนี่ยอาจจะชะลอตัวตรงนี้ลงไปอาจจะมีการเสียบตรงนี้เข้ามานิดนึงนะคะหรือว่าจะกระตุ้นในแง่ของภาคการบริโภคนะคะเบนยังคิดว่า มันยังเป็นโจทย์ที่ยากนะคะเพราะว่าในภาพของระดับหนี้ภาคครัวเรือนที่อยู่ในระดับที่สูงเนี่ยมันก็เป็นภาวะสุ่มเสี่ยงนะคะถ้าจะมีการออกมาตรการระยะสั้นในการกระตุ้นภาคการบริโภคออกมาเนี่ยแล้ว มันเป็นการเร่งในตัวหนี้ภาคครัวเรือนให้ให้ขยับขึ้นไปอีกเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นภาวะเสี่ยงกับปัจจัยพื้นฐานของเศรษฐกิจนะคะในระยะกลางถึงยาวได้ด้วยเหมือนกันเพราะนั้นก็เบนคิดว่าการท่องเที่ยวอาจจะมีแคมเปญเล็กๆอะค่ะอาจจะไม่ได้เป็นชุดใหญ่แต่ว่าเบนคิดว่าภาพระยะกลางถึงยาวหรือว่ามาตรการที่ทุกคนรอคอยกันอยู่คือเรื่องของแผนการลงทุนขนาดใหญ่ของภาครัฐมากกว่านะคะอยากจะให้มีการเร่งนะคะแล้วก็ออกมาเป็นรูปธรรมอะค่ะเบนคิดว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่เรียกความเชื่อมั่นของนักลงทุนภาคเอกชนแล้วก็นักลงทุนในแง่ของประชาชนทั่วไปด้วย
ค่ะ แล้วความเสี่ยงที่คุณเบนกังวลมากที่สุดว่ามันอาจจะทำให้เหตุการณ์ต่างๆเปลี่ยนแปลงไปได้อีก โดยเฉพาะผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยนี่คืออะไร
ความเสี่ยงเลยนะคะในในแง่ของเอ่อเศรษฐกิจไทยนะคะที่ตอนนี้ต้องเรียนจริงว่าขับเคลื่อนเครื่องจักรเนี่ยตอนนี้ก็ทำงานอยู่แค่ประมาณเครื่องเดียวนะคะก็คือการท่องเที่ยวเราก็มาเจอเรื่องของวิกฤตทางด้านราชประสงค์ด้วยเนี่ยเราก็คิดว่า ในในมุมของการท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะมีการสะดุดขานิดนึงแต่เราก็ยังมั่นใจนะคะว่าใน ในส่วนของตัวทีมงานที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ตรงนี้นะคะในฝั่งของภาครัฐเองเนี่ยก็คงจะเร่งหานะคะแล้วก็เร่งที่จะคลี่คลายนะคะปัญหาในส่วนของตัวตรงวิกฤตราชประสงค์แล้วก็จะเรียกความเชื่อมั่นในภาคการท่องเที่ยวกลับขึ้นมาได้นะคะแต่ว่าจุดที่มันยังมีความเสี่ยงมันยังมีความเปราะบางอยู่เนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องของ ในในภาพของ ตัวความล่าช้าของภาครัฐนะคะเพราะว่าเราเราคิดว่าตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมานะคะก็คือเป็นเรื่องของการท่องการส่งออกเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างมากกว่านะคะมันไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหา ภายในเดือนสองเดือนเนี่ยเป็นคิดว่าแก้ไม่ได้นะคะถึงแม้ว่าบาทเราจะอ่อนมาในลักษณะที่เป็น สามสิบห้าถึงสามสิบหก บาทแล้วก็ตามเนี่ยแต่การส่งออกเรามันมีปัญหาในแง่ของ ผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตและส่งออกมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็คงจะต้องใช้เวลานะคะในระยะกลางถึงยาวนะคะในการที่จะปรับเปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของตัวภาคการบริโภคเองหนี้ภาคครัวเรือนก็สูงนะคะเพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้เวลาอีกเหมือนกันนะคะเราก็คิดว่าปี หกสิบ หก หกหนึ่งนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย ในส่วนของตัวรถยนต์คันแรกถ้าจำกันได้นะคะก็จะเริ่มที่จะผ่อนกันหมดแล้ว ห้า ปี ตรงนั้นแหละค่ะจะเป็นจุดที่จะกลับให้ภาคการบริโภคกลับมาขยับเขยื้อนอะไรได้บ้างเพราะว่า ภาระหนี้เนี่ยมันได้ลดการลดลงนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวจากสองตัวที่เคยเป็นพระเอก มันต้องใช้เวลาในการปรับตัวนั้นก็จะเหลือเพียงแค่การลงทุนของภาครัฐนะคะซึ่งเป็นก็เรียนย้ำว่าปัจจัยตรงนี้มันเป็นทั้งมีความเสี่ยงถ้ามีความล่าช้าต่อเนื่องจากไปฝ่านี้นะคะแต่ถ้าสามารถเริ่มกดปุ่มสตาร์ทแล้วส่งเอ่อเรียกได้ว่าส่งในเรื่องของการลงทุนได้นะคะแล้วเรียกความเชื่อมั่นได้นะคะตัวการลงทุนภาคเอกชนคือตัว I มันก็จะเริ่มเดินหน้าได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นตัว G กับตัว I ถ้าเริ่มเดินแล้วเนี่ยเบนก็เชื่อว่าภาคการบริโภคก็น่าจะเริ่มเห็นการขยับได้ด้วยเหมือนกันนั่นก็อยู่ที่ ตัวพระเอกตัวต่อไปของเราแล้วล่ะค่ะในช่วง สามถึงห้า ปีจากตรงนี้เนี่ยจะเริ่มกดปุ่มได้เมื่อไหร่ เบนยังเชื่อนะคะเบนยังคาดหวังอยู่นะคะว่า
รัฐบาลชุดใหม่
สไตล์การทำงานของทางดร.สมคิดเองเนี่ยที่เคยฝากเอาไว้เนี่ยก็เรียกได้ว่าพูดน้อยนะคะแล้วก็
ปล่อยหนัก
กระชับนะคะแล้วก็ทำงานรวดเร็วนะคะเบนยังคิดว่าสไตล์นี้จะยังอยู่กับท่านแล้วก็ น่าจะเป็นเรียกได้ว่าเป็น ธงนะคะที่จะนำพานะคะในส่วนของตัวคณะทีมงานทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะคะให้สามารถเดินนะคะแล้วก็เดินในลักษณะที่ไม่ไม่ได้เป็นลักษณะค่อยๆเดินนะคะเบนเชื่อว่าคงจะเดินในค่อนข้างเร็วนะคะใครที่ เคยเห็นอาจารย์สมคิดเดินเนี่ยจะเห็นว่าแกเดินเร็วมากนะคะเบนก็เชื่อว่านโยบายของท่านเองจากนี้ไปเองเนี่ยก็คงจะไม่แพ้สไตล์ที่ท่านเคยฝากงานเอาไว้อะค่ะ